ป้าจับเดี๋ยวจับแบบนี้
ปรับระดับเสียงของ
จับ
ได้ละ
อ้
กลับปุ่ม
นะปิดไอ้นี่ก่อน
าม
การช่วยเหลือพิเศษ
แป๊บนึง
ปิดทอตักอยู่
อ้าม หนูตักเข้าปาก
เอาไป
เปิด
แล้วเก่งจัง
ถ่ายยังอ่ะ
ถ่ายแล้ว
เลย
มันมืดถอ เนยจ๋า จ๊ะเอ๊ะ เจ็บปะ เจ็บไหม ไม่สนใจแล้วกูกินอย่างเดียวโอ้โหช่วยข้าวเขา อ้าขาพร้อมนะ หนู อร่อยไหมคะ มันมืดอะ กล้องเธอชัดว่ะ
ฮะ
กล้องชัดอ่ะ
ฮะ
เนยจ๋า ขอกินด้วยได้เป้า กินด้วยได้เป้า ป้อนพ่อได้ป่ะให้พ่อกินป่ะ
อ้าม อ้าม
น่าอร่อยว่ะข้าวกับปลากระป๋องลูกเธอ <laughs> สับแล้วนะ
พอยัง
มันกินเองเหรอ
กินยังลูก
ฮะนุ้ย
อ่ะ
มันกินเองเหรอ
ยังไม่เอายังไม่อิ่มอีกด้วยนะ
เฮ้ย ไม่อิ่มด้วย อันนี้กินเยอะจังเลย หนูกินยาใช่ไหมลูก
มามามาป้า
ป้าป้อนให้ป้าป้อนนะ
ป้าป้อนให้
ถ่ายคอนเทนต์ครับพี่น้อง
อ่ะ
ตอนนี้ไม่มีคอนเทนต์ที่จะลงก็เอาคอนเทนต์ลูกลงดีกว่าครับ หาคอนเทนต์ไม่ได้คิดไม่ออกแล้วตอนนี้หัวสมองตื้อ
กินดิ
เอาลูกกับเมียลงลงช่อง YouTube
ถ้านั่งคือนางนางนางนั่งสบายมาก อร่อยไหมลูกตบมือ ตบมือเลย เอา
แตะต่อแตะ
หัวเหงื่อออกอ่ะเนี่ย
แตะต่อแตะ ยา
ให้ป้าป้อนนั่นแหละ ตักเองก็ตักเป็นเหรอ
ตักได้อยู่
กินเป็นเหรอ
ไม่เอาไม่ยกลูก
จะยกถ้วยแล้วตาย
ขยับไปขยับ
อย่าไปนั่งดีๆนั่งเก้าอี้สิ
ไม่เอาไม่ต้องนั่งนั่งตรงนี้นั่งลง นั่งลง
เอออย่างนี้แหละเห็นแสงหน่อย
อ่ะ
กินกี่คำแล้วเนี่ย
โอ้
ข้าวหมดไปทัพพีนึงแล้วใช่ไหม
เกิน
นี่ช่วยที่สองแล้วมั้งใช่ไหม
ถ้วยที่สองแล้ว
โหกินเยอะจังวะ อร่อยไหมคะ แซ่บปะ
ไม่สนใจ
พูดหน่อยสิ
ไม่สนใจเลยอ่ะ
ไม่พูด ไม่สนใจกำลังกิน
เดี๋ยวตุ้ยตุ้ยตุ้ยหมอเลยปลากระป๋องสองกระป๋องมึง
โอ้โหสองกระป๋องเลยเหรอ
ก็ถ้วยถ้วยละกระป๋องไง
อืม
กินหมด
แม่ขอกินด้วยได้ปะ
อันนี้ซื้อซื้อ
ไม่ได้
รถอะไรมาเนี่ย
สาสามแม่ครัว
ซื้อพี่นุกไง
เออถ้าถามแม่ครัวกลิ่นมันจะหอมนะ
อืม
ใช่
ลูกมากิน
แต่ยี่ห้อที่ที่ครูพัดให้มา
อาทิตย์ที่ อาทิตย์ที่แล้วก็ให้
คาว
อาทิตย์ที่แล้วอ่า
อะไรคะ
อ่าเอ่อพ่อพี่ก็ส่งมาแพ็คหนึ่ง ก็มันกับลุงมันน่ะแหละกิน
กินหมด อ้าวอย่ากัดมือแม่ดิเอาเช็ดปากโอ้โหเช็ดเอาจุ๊บอืมจุ๊บ
อ่ะลูกอ่ะ
จุ๊บพ่อหน่อย อ้ำงามเข้าไปงี้ เต็มปากเต็มคำหน้าจะจุ่มถ้วยแล้วน่ะ โอ้โห เคี้ยวหันหน้ามาเคี้ยวใส่กล้องเลยนะ นะแม่พ่อลูกมึงหันหน้ามาเคี้ยวใส่กล้องเลยนะ
อืม
อ่ะเต้นเออเออเออ
อย่าเต้นอย่าเต้นเดี๋ยวอ้วก
ไหนมันเอามือเขาไปใส่ปาก อ่าหอมพ่อหอมพ่อหอมพ่อ หอมพ่อหอมพ่อ หอมพ่อมั่ง เช็ดปากเอาละเช็ดกันไปเช็ดพ่อไว้ เช็ดเลย
อืม
ไปกินข้าวก่อนลูกคนเก่งแล้ว อาบน้ำแม่แม่พาไปตัดผมนะ โอเคไหม ไปนั่งกินดีๆ
มาเร็ว
อ้าม หน้าจุ่มถ้วยแล้วแม่เอาหน้าคุกไว้ในถ้วยเลยเหรอ
ๆโอ้ย หมด
ฮะ
ไอ ช้อนมันมีอยู่แค่ไหนมันจะเอาปากเท่านั้นน่ะ
ยับเข้าเลยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยจับดูดิ
จะหมดแล้วนะฟังเสียงก็รู้ละ
ป๊า ดติโท
จะหมดแล้วเหลือไม่กี่
จะกินไหลแท้ลูกเอ้ย
เหลือไม่กี่คำก็จะหมดแล้วนะ
หิวเหรอลูก เจ็บปะ โอ้เคี้ยวปากตุยตุยเลยโอ้โหแก้มใหญ่ขึ้นเยอะเลยเนี่ย เฮ้ยแก้มออกแล้วเนี่ย อืมอืมอืม
ลุงมันบอกว่า
ว่ะ
แม่แม่ทำไมหลานมันอ้วนขึ้น
อืม นักก้าวเหรอลูกนักก้าวบอกเหรอ ฮะ พี่ก้าวบอกเหรอลูก
ทำไมน้องมันอ้วนขึ้นแม่ แม่ให้กินไอ้นมเอสดีหก
เช็ดปากอ่ะเช็ดปาก เช็ดปาก อืม
วันนั้นพี่เอาไปด้วยไง
อืม
มันมาทำไอ้
เอาอะไรลูกฮะ
เอกสารที่ สนามชัยพี่ไง
อืม
มันก็อุ้มเนาะ
เออ มันมีพวก
ให้ให้ก้าวอุ้มด้วย
เออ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 
มันให้ก้าวอุ้มมันอ่าไอ้ก้าวมันก็เลยให้
พ่อลูกเล่นด้วยกันนะ
ไปกินข้าวไปกินข้าวลูกให้มัมมัมลูก
เงินมา มาสองร้อย
ให้มัมมัมลูก
มาไว้
ลูก
ซื้อขนมให้หลานกินว่าอย่างงี้
มากินข้าวกับป้าลูกอ้ำ อืมน่าจะลงถ้วยแล้วลูกเอ้ยน่าจะเท่าถ้วยแล้วอะไรไหมคะ เจ็บปะ เจ็บปะ
ถ้าเละๆมันไม่กินหรอก
ใช่
วันนั้นพี่พี่ก้าวก็ซื้อ
ไอ้กัดมือ
ไอ้เนี่ยให้กิน
คืออะไร
ไอ้อะไรวะ แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์กุ้งอะเออ
อืม เซเว่นน่ะเหรอ
ก็ซื้อให้สองอัน
อืม
ก็ มันก็กินสองอันน่ะนิว
อืม
กินสองอันแล้วมันมันเลอให้เขาได้ยินเนาะ อ๋อ
<laughs>
<laughs> มันก็หัวเราะหัวเราะแบบนี้แหละ
อิ่มเหรอคะ
นะ
หนูไม่เคยกินใช่ไหมลูกเบอร์เกอร์ กินอีกไหมแม่ซื้อให้กินกินไหม
นมเปรี้ยวอ่ะนมนมเปรี้ยวขวดใหญ่ๆอ่ะ
เออกินหมด
มันก็ เอาขวดนมไปด้วยเนาะมันก็อ่ะให้เขา
อืม
ยื่นให้เขาอ่ะอ่ะอยู่อย่างเงี้ย
อืม
เออพี่ก็บอกว่า หนูหนูกินเบอร์เกอร์ไปแล้วหนูกินไม่ได้หรอกนะลูก
เดี๋ยวมันอ้วก
เดี๋ยวมันอ้วกลูกอะไรว่าอย่างนี้
อิ่มยังคะ อิ่มยังบอกป้านุ้ยสิหนูอิ่มยัง
มาเร็ว
ไปกินข้าวให้หมดแล้วคนเก่งแล้วจะหมดแล้วนะ พ่อมถ่ายต่อที่เข้าห้องน้ำเอาเลย ให้พ่อมถ่ายต่อ
ทางนี้นิวมาทางนี้
โอ้ สำลักเลย เฮ้ยไปไหนวะ
นิวมาทางนี้ทางทางนี้นอนก่อนนี่
ไม่ตาแหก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 
ทางนี้นอนทางนี้นอน ไปทางนี้นอน
ปวดตก อุ้ยขอโทษ
โอ้ ไป
มันเห็นตูดแม่ไม่ถ่ายดีอ่ะ
เอานี่เอานี่เธอไปด้วยไปทิ้งให้หน่อย
ไหน
นี่
ดีจังเลยนะคน
แล้วก็ แล้วก็นี่ด้วย
ครับฝากงานวันที่ยี่สิบสามเดือนนี้เนาะยี่สิบสามถึงสามเมษายนเดือนหน้าเนาะ
อ่ะ ไป
นะครับเป็นงานประจำปีของเมืองโคราชนะครับ ท้าวสุรนารีเนาะ
อ่ะหนูให้ลูกอ่ะ
นะครับผม ถ้าฝากไว้ถ้าใครไปก็ ไปเข้าชมไปดูกันได้นะครับ ส่วนผมนี่ผมไม่ได้ไปอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผม
มานั่งดีๆค่ะ
ไม่ไม่ได้ว่างไปเนาะ
มานั่งดีๆอ่ะ
นะครับ
นั่งดีๆนะ นั่งดีๆนะคะ เออนั่งดีๆลูก
โอ้ถ้วยที่สามแล้วมั้งเนี่ย
สองตัวอยู่ ลูกสาวมอกินข้าวสองถ้วยเลย สองทัพพีค่ะ กินข้าวกับปลากระป๋อง อ่ะ อ่ะป้าให้กินน้ำ
โอเคครับ